เด็กชายมะขามมา ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆนะครับ ที่เมตตาให้มะขามได้ไปโรงพยาบาลวันนี้นะครับ วันนี้ก็ ผลเอ็กซเรย์ออกมาก็ ค่อนข้างน่าเอ็นดูน้องเลยล่ะค่ะ กระดูกเนี่ยคือถ้าเป็นคนนะเปรียบเป็นคนก็เนี่ยช่วงสะโพกอ่ะหัก แล้วก็ช่วงขาอ่อนหักแบบผิดรูปไปเลยอ่ะ คือ หมอเขาก็บอกว่าถ้าเราไม่ผ่าตัดเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปน่ะแคลเซียมน่ะมันก็จะไปพอกกระดูกก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็ไปซ่อมแซมตัวมันเองอ่ะแต่มันซ่อมแซมในลักษณะที่ผิดรูป ไม่ได้แบบว่ากระดูกตรงแบบนี้หรือว่างอแบบเนี้ย มันไม่สามารถที่จะงอได้ ก็คือมันจะอยู่ในลักษณะที่ขาห้อยอยู่แบบนี้แหละ เพียงแต่ น้องจะไม่เจ็บไม่บวมแบบนี้ น้องก็เดินสามขาได้เหมือนหมาพิการนั่นแหละค่ะก็คือเดินขาห้อยไปข้างหนึ่งแต่แค่ว่าเขาไม่ได้เจ็บแบบนี้แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปอะนะคะ ถึงทีนี้หมอเขาก็เลยถามว่าแม่จะผ่าตัดให้น้องผ่าตัดไหม อ้อยก็เลย มีไป อ้อยก็เลยบอกว่าขอเวลาคิดก่อนนะเดี๋ยวจะโทรไป ให้คำตอบว่าจะเอายังไงกับน้องแต่ณวันนี้หมอก็ ให้ยามากินนะคะ ให้ยามากินบำรุงเลือดยาแคลเซียม ยาแก้ปวดแก้อักเสบนะคะ แล้วก็ วันนี้มีการตรวจพวกลำไส้อักเสบก็ไม่พบนะคะไม่พบเชื้อ ถึงทีนี้อ้อยจะมาปรึกษากับทุกๆคนนะคะ ว่าอ้อยควรจะทำยังไงกับน้อง คือจะให้น้องผ่าตัดไหมหรือว่าจะปล่อยให้น้องอยู่แบบนี้ ให้แคลเซียมมันซ่อมแซมตัวมันเอง ให้แคลเซียมซ่อมแซมกระดูกของมันเองก็คือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ กลไกของร่างกายหรือว่าจะผ่าตัดให้น้องแต่ถ้าผ่าตัดก็หลักหมื่นก็คือเหมือนน้องสลิดอะค่ะ น้องสลิดวันนั้นค่าผ่าตัด 13,000 ยังไม่รวมค่าพักฟื้นนู่นนี่นั่นนะคะถึงถ้าเราผ่าตัดให้มะขาม มันก็ในราคาประมาณนี้เหมือนกัน อ้อยก็เลย ไม่กล้าให้คำตอบกับหมอ ก็มาคุยกับทุกท่านก่อนว่าเราจะเอายังไงดีกับน้องหรือปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปแค่ว่ารักษาอย่าให้เขาเจ็บเขาปวด คือ อ้อยก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่า เราจะผ่าตัดให้น้องเนี่ย กว่าจะหาเงินได้อะไรแบบเนี้ยอย่าให้เกินกี่วันหมอบอกว่าน้องเจ็บมากี่วันแล้วเราก็บอกว่าเมื่อวานหมอบอกว่าไม่ควรเกิน5วัน เพราะถ้าเกิดเกิน5วันน่ะร่างกายมันก็เริ่มเขาเรียกอะไรมันก็ต้องซ่อมแซมตัวเองอะนะคะตามกลไกของ ธรรมชาติเนาะเซลล์ร่างกาย หมอก็บอกว่าไม่เกิน 5 วัน อ้อยก็เลยจะ ขอคำแนะนำจาก สมมุติว่าจะมีท่านผู้ใจบุญเมตตาให้น้องได้ผ่าตัด อ้อยก็โอเค คือว่าถ้ามีงบเข้ามานะคะ เพียงพอที่จะให้น้องผ่าตัด อ้อยก็จะ โทรไปคุยกับหมอว่าโอเคทางเรา พร้อมที่จะให้น้องผ่าตัด แต่ถ้าเกิดว่า เวลาผ่านไป 2 วัน ยังไม่มีงบเข้ามา ที่จะ เพียงพอที่จะให้น้องผ่าตัดน่ะ อ้อยก็ต้องปล่อยให้น้องเป็นไปตามธรรมชาติของเขาอย่างนี้นะคะ คืออ้อยก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าไม่มีปัญญาแน่นอนที่จะรักษาน้องเองเนาะ ยกเว้นแต่ว่า ได้รับความเมตตาจากท่านผู้ใจบุญนะคะ อ้อยก็จะ พาน้องไปผ่าตัดค่ะ อันนี้ ก็แล้วแต่ความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะ ว่าจะ ให้น้องผ่าตัดหรือว่าปล่อยให้น้องเป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็ ดูเวลาสัก 2 วันนะคะว่า จะยังไงเนาะ เพราะอ้อยก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ว่าน้องจะได้ผ่าหรือไม่ได้ผ่านะคะ